ก็เรามาดูวิ่ง แปดร้อย เมตรรอบชิงชนะเลิศนะครับ โจชัวของเรารู้สึกนี่จะอยู่ในลู่ที่ นั่นแหละครับเสื้อแดงคาดหัวเนี่ย ก็ดูว่าจะเป็นไง
เคนยานะครับ
วิ่งสองรอบนะครับ โจชัวนี่เมื่อสองวันก่อนก็ได้เหรียญสี่ร้อย
โจชัวลงจบ
เมตรไปแล้วนะครับ
ขึ้นเส้นชัยไปหนึ่งเก้าหกนะครับ
ตอนนี้ก็ มาลุ้นกันเพราะว่าตัวโจชัวก็เป็นตัวเต็งว่าจะได้เหรียญนี้ ตอนนี้ก็
โค้งแรกก็
ยังรักษา
ลูกได้
ก็อยู่ที่ว่าจะเอา
ตอนนี้อยู่ที่
เอาเหรียญหรือว่าจะเอาสถิติอะครับ
ก็ยังเหลืออีก
คือถ้ารักษาระดับนี้ไปเรื่อยๆแล้วไปวิ่งแซงตอนปลายก็ได้ก็ได้เหรียญเหมือนกันนะครับ อยู่ที่การวางแผนนะครับ
ร้อยห้าสิบเมตรนะครับ
ผมก็พูดเป็นตู่เป็นตะได้ครับ แต่จริงๆผมวิ่งอย่างนี้ไม่ใช่ได้นะครับ แต่พอพอจะรู้เรื่องราวก็แค่ตอนที่เห็นเขาอื่นเขาวิ่งกันนะครับ แล้วก็ถามเขาว่าทำไมเขาถึงต้องวางแผนการวิ่ง
โจชัวยัง ที่สามอยู่
ทั้งก็แค่วิ่งให้เร็วที่สุดก็จบ เขาบอกว่าแรงมันไม่มีเท่ากัน ถ้าคนอื่นเขามีแรงน้อยกว่าเขาไม่จำเป็นต้องไปวิ่งนี่ไงเขาตีระฆังแล้วรอบสุดท้าย ตอนนี้เร่งแล้วนะครับ
โจชัวจากที่สาม
เรา ต้องหนีจากกลุ่มก่อนนะครับ
ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับ
หนีจากกลุ่ม ตอนนี้คนไทยอีกคนนึงก็วิ่งขึ้นมาแล้วครับ ของเราจะเริ่มต้นด้วยหัวเจ็ดนะครับ เจ็ดหนึ่งสาม เจ็ดหนึ่งหนึ่ง เจ็ดสี่สี่ อะไรเงี้ย เจ็ดสามเก้า เงี้ย ก็คือคนไทยนะครับถ้าเป็นเบอร์พวกนี้นะ
โจชัวใช้สปีด
ขึ้นด้วยเจ็ดเนี่ยนะ
ตอนนี้ก็เกาะมาเรื่อยนะครับ
อ่า คนนำหนีไปแล้วนะครับ เราจี้ตามเขาไป จี้ตามเขาไป จี้ตามเขาไป ไปละ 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 แซงแล้วนะครับ แซงแล้ว
ไล่มา
แซงแล้ว มาเลเซีย มาเลเซีย เราจะหนีมาเลเซียได้ไหม
คนเลยนะครับ
สปริน ดูสปรินที่ แปดสิบ เมตรได้ไหม คนไทยก็ขึ้นมาอีกคนหนึ่ง สปริน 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 ไทยแย่งกันเอง สปริน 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 คนไทยล่ะครับทั้งคู่ โอเค โจชัวได้ครับ เดี๋ยวดูภาพ slow
ที่สองไปเลยครับ
ก็คนไทยทั้งคู่ครับ
ดูเวลาอย่างเป็นทาง
ซ้อมกันมา
ขึ้นมาตอนแรกนี่หนึ่ง
ไล่กันเอง
ห้าจุดเจ็ด
จับจังหวะกันเอง อ้าว เยี่ยมยอดเยี่ยมเลยครับ
ยาวพอๆกันครับกับจิรายุ
อ้าวโห คนนี้ก็เก๋ามากเลยนะครับ วิ่งมาวิ่งเป็นสถิติที่ดีมากเลยนะ ของทั้งคู่
คนหนึ่งเทรนออสเตรเลียคนหนึ่งเทรนไทยนะครับ
ดูซิเดี๋ยว ฟังเสียงเขาไม่ เออ ผมไม่เข้าใจอ่ะ มันไม่ค่อยรู้เวลากันหนึ่งนาทีห้าห้าวิ เมื่อกี้เห็นแวบๆอ่ะ
เร็วครับเกือบมีแซงช่วงท้าย
แล้วเวลาจะเข้าเส้นเนี่ย มันไม่ถ่ายตอนเข้าเส้นให้ชัดๆอ่ะ มันเหมือนกล้องจะตามไม่ทัน ไม่รู้เป็นไรนะ อีกล้องเวียดนามเนี่ย งงกับมันมากเลย แต่เห็นแบบไทยเข้าอย่างเงี้ยแบบสะใจอ่ะ
ได้เหรียญทองเหรียญเงินเลยนะ
คนเมืองปันหองสะใจง่าว
การแข่งขันวิ่งแปดร้อยเมตร
<laughs> เนี่ยครับ โอ้โห เวียดนามเขาก็แรงขึ้นมานะครับ เห็นไหม
ที่แล้วนี่เป็นเวียดนามนะครับ โลวัน
มาเลก็มาหมด
หนึ่งนาทีสี่สิบเก้าจุดเก้ หนึ่งเดี๋ยวดูสถิติในครั้งนี้ครับ ไปอยู่ที่
ไม่น่าทำลายสถิติครับ วิ่งแค่ประคองเอาเหรียญอะ
ดีเราชื่นใจครับหนึ่งกับสองเป็นของเรา
เจ็ดหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสามเลยนะครับ
เห็นไหมเจ็ดหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสามเนี่ยเจ็ดนะครับหัวเจ็ดถ้าเวียดนามก็หัวอะไรหัวแปดไงนั่นเวียดนามหัวแปด โอเค
ไทยก็ได้เพิ่มอีกหนึ่งเหรียญทองนะครับ
ก็ น่าจะได้เหรียญทองเพิ่มขึ้นอีกเหรียญครับ ทางเวียดนามก็ได้เหรียญทองแดงไป ของเราได้เหรียญทองกับเหรียญเงินเนี่ยครับโจชัว
นี่ครับหนึ่งนาทีห้าสิบห้าจุดเจ็ดเจ็ด
โรเบิร์ตเกต เอสเตอร์สัน แอคอะไรแอคติสัน แปลยากแปลอ่านยากจริงๆผมอ่านไม่ออกหรอก <laughs> เอาไม่อยากถ่ายเวียดนามก็เอาออกไปสิอยากดูอันนี้อยากดูคนไทยมากกว่าโอ้ดีใจดีใจเดี๋ยวผมเอาลง YouTube ดีกว่าไปไปตามกัน